บทที่สองระบบควบคุมสินค้าวันนี้นะคะ จะเป็นการทำบัตรสินค้า การรายงานสินค้าคงเหลือนะคะ แล้วก็กรณีจัดทำทะเบียนสินค้านะคะ วิธีเอ่อเข้าก่อนออกก่อนแล้วก็ทุนถัวเฉลี่ย ทำไมวันนี้ไอจังอ่ะต่อมาวิธีทำทะเบียนสินค้าวิธีต้นทุนถัวเฉลี่ยเมื่อรับเข้านะคะ ถัวเฉลี่ยครูจะบอกเสมอว่ามันเป็นการเอามา รวมกันแล้วก็ทำให้ต้นทุนมันเท่ากันไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ถูกต้องไหมคะซึ่งสูตร ของข้อนี้ก็คือ ต้นทุนเก่า บวกกับ ต้นทุน ใหม่ หารด้วย จำนวน สินค้า นะคะต้นทุนเก่าบวกกับต้นทุนใหม่หารด้วยจำนวนสินค้าตัวนี้เขายกตัวอย่างคือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์อ่ะ เหมือนเดิมครูจะย้อนกลับมาที่โจทย์เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอย่าลืมว่ายอดยกมาเราจะทิ้งไม่ได้เลยนะคะเราจะทิ้งไม่ได้เลยเครื่องคอมพิวเตอร์ ยกมาห้าเครื่องมาดูรายการที่เกี่ยวกับเครื่องคอมพิวเตอร์มีวันที่เท่าไหร่บ้างนะ วันที่หนึ่งวันที่ สิบสองวันที่ ยี่สิบสามและ ยี่สิบแปดอ่ะมาดูกัน มีรับมีจ่ายมีคงเหลือเหมือนเดิมนะคะยอดยกมานะคะยอดยกมาก็มาจากสินค้าต้นงวดจำนวนห้าเครื่องเครื่องละ สามหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะตรงนี้ก็คือ ยอด ยกมา เนาะ ต่อมาวันที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นอีกในโจทย์ ในโจทย์ ขายขายกี่เครื่อง สองเครื่องสองเครื่องนะคะราคาต้นทุนมันยังไม่ได้มีสินค้าเก่าหรือใหม่เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ราคายอดยกมาได้เลยใช่ไหมคะ ก็คือ สามหมื่นห้าพัน บาทสามตรงนี้ก็มาจากที่มีอยู่ห้าลบ สอง ก็เหลือเท่ากับสาม สามคูณ สามหมื่นห้าพัน ก็เหลือยอดคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทต่อมาวันที่สิบสองเกิดอะไรขึ้น ซื้อสินค้าเข้ามาใช่ไหมคะซื้อเท่าไหร่ สองเครื่องเครื่องละ สามหมื่นสองพัน แต่วิธีถัวเฉลี่ยเห็นไหมว่าเขาจะรวมกันก็คือห้าเครื่องเลยเขาไม่ได้มาแยกอันเก่าสามอันใหม่สองเขาไม่ได้มาแยกแล้วใช่ไหมคะเพราะถัวเฉลี่ยสินค้าทุกตัวไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่จะต้องมีราคาเท่ากันก่อนที่เราจะขายออกไป สูตรที่ครูเคยให้ไว้ครูบอกว่ายังไงนะเมื่อตะกี้ ต้นทุนเก่าบวกต้นทุนใหม่หารด้วยจำนวนสินค้าถูกต้องไหมคะ ต้นทุนเก่าของเขาที่มีอยู่คือ หนึ่งแสนห้าพัน ถ้า สามหมื่นห้าพัน มันเป็นสินค้าต่อหนึ่งชิ้นใช่ไหม หนึ่งชิ้นนะ แต่ครั้งนี้มันเหลือสามชิ้นใช่ไหมคะ อันเก่าเขาอะ อันเก่าเขามันเหลือสามชิ้น เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมคูณก่อนเนาะ มันก็จะได้อยู่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทอะ ครูก็จะเอา หนึ่งแสนห้าพัน บวกกับ ต้นทุนใหม่ครั้งนี้คือเท่าไหร่ หกหมื่นสี่ หกหมื่นสี่ ครูก็จะบวกเข้าไป หกหมื่นสี่ มันจะได้เท่าไหร่คะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน จำนวนสินค้าเรามีเท่าไหร่ มีห้า ห้าก็มาจากของเดิมมันมีอยู่สาม ของใหม่มันมีอยู่สอง มันก็เลยเท่ากับ ห้า หารให้คุณครูค่ะ สามหมื่นสามพันแปดร้อย นี่คือที่มาของตัวเลขชุด ห้าเครื่องคูณ สามหมื่นสามพันแปดร้อย โอเคไหม เข้าใจไหม ตรงนี้ ทันหรือเปล่า ทันนะ อ่า ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม เกิดอะไรขึ้น ขาย ขายกี่เครื่องคะ สามเครื่อง เพราะฉะนั้นเราก็จะขายออกไปเลย สามเครื่อง เราก็จะบันทึกราคาด้วยราคาทุนใหม่ที่เราถัวเฉลี่ยแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นไฟโฟเราก็จะต้องมาแยกราคาออกเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าสินค้ามันยังไม่เพียงพอต่อการขายเนาะ เราก็คูณไปใหม่ได้เลย สามคูณสามหมื่นสามพันแปดร้อยก็ได้ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย สองตัวนี้ก็มาจากห้าลบสามเหลือสอง ครั้งนี้ก็จะยังเป็นสองคูณสามหมื่นสามพันแปดร้อยเหลือราคาคงเหลือของเราเหลืออยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะคะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด เกิดอะไรขึ้นคะ ซื้อใช่ไหม ซื้อกี่เครื่อง สามเครื่อง เครื่องละ สามหมื่นเจ็ดพัน เมื่อคูณกันแล้วก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถูกต้องไหมคะ อ่า ครั้งนี้สินค้าของเราจะเหลืออยู่กี่ชิ้นแล้ว ห้า ห้า ตรงนี้ก็มาจาก สอง บวกกับ สาม นะคะ สอง บวกกับ สาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อเกิดการซื้อสินค้าเข้ามาเราก็จะทำการ ถัวเฉลี่ยต้นทุนก่อนที่จะขายออกไปใช่ไหมคะ จำนวนต้นทุนเก่ามีเท่าไหร่ ต้นทุนใหม่ สินค้าชนิดเก่ามีกี่ชิ้น สองชิ้น ชนิดใหม่มี สามชิ้น ต้นทุนบวกกันได้เท่าไหร่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยใช่ตัวเลขนี้ไหม หาร ห้า ห้าคือจำนวนสินค้าได้เท่าไหร่
สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อ่ะ นี่คือที่มาของตัวเลขชุดสุดท้ายของรายการนี้ โอเคไหม นี่คือวิธีถัวเฉลี่ยของทะเบียนสินค้านะคะ